ศาลาริมทางนะคะศาลาริมทาง
ลืมบอกกันเด้อ
เหลืองอันนี้ทุเรียนมาจากอุตรดิตถ์แม่ค้าบอกว่าอร่อยไหมอร่อยจนลูกค้ากลับมาซื้อต่อไปซื้อไปแล้วก็กลับมาซื้ออีกรอบนึง
แดกยากจริงๆกว่าจะปอกได้เนี่ย อย่างกูนี่เลย ปอกทุเรียนดาเด้อเป็นอย่างนี้เด้อ หากินโรงแรมไม่ได้ต้องหาข้างนอก
โรงแรมจะไล่ออก ทุเรียนอุตรดิตถ์นะคะ
เล่นสมือกูแดงเลย
อ่ะ กินหมดไป